เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปร่วมกันในงานหาดใหญ่เขาดาว สองพันสิบแปด ค่ะขนเอาทัพศิลปินดังมาร่วมความสนุกมากมายภายใต้คอนเซปต์ Supersonic Space ค่ะ โดยจะนับถอยหลังพร้อมกันกับอีก สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะคะ เฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับงานเขาดาวค่ะ ปั้นพื้นที่ของบริเวณศูนย์การค้าให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ จะเต็มเลย หก ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชมด้วยเทคโนโลยีแสงสีภายใต้คอนเซปต์ Supersonic Space นะคะ ขนทัพนักดนตรีศิลปินเนี่ยมาร่วมความสนุกสนานนะคะ โดยมีศิลปินชื่อดังอย่างเช่น Blackhead ค่ะ Ebola แล้วก็ Hamet Head นะคะ ซึ่งทางศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัล หาดใหญ่เนี่ยนะคะ ก็ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ ชาวสงขลาแล้วก็ใกล้เคียงด้วยนะคะ ให้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะ เขาบอกว่าโปรดักชั่นสุดอลังการเลยทีเดียว หยิบยกเอาเรื่องราวของโลกอวกาศมาเป็นแรงบันดาลใจในคอนเซปต์งาน สร้างสีสันมิติใหม่ของงานเขาดาวให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ไปร่วมงานกันได้นะคะ งานนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่ลานกิจกรรม หน้าศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัล หาดใหญ่ค่ะ ก็ไม่ต้องพกอาวุธไปนะคะ <laughs> ให้พกตัวกับหัวใจแล้วก็ ความสนุกสนานเนี่ยเดี๋ยวไปรับเอาจากหน้าเวทีกับศิลปินชื่อดังมากมายรวมไปถึงบรรดาเหล่าดีเจที่จะมาร่วมสร้างความสนุกสนานในงานนี้ด้วยค่ะ ไปพบกันได้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้อย่าลืมนะคะ